มาติดตามประเด็นอื่นๆกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ มาเล่าให้ได้ฟังกันด้วยค่ะ เรื่องราวเรื่องแรกที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่จะมาเล่าให้ได้ฟังกันนะคะ ก็เป็นเรื่องข้อมูลจากทางกองทัพไทยที่ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีทุ่นระเบิดชายแดนไทยกัมพูชานะคะพลตรีวิทัยลายถมยาโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดเผยว่าตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนในสื่อออนไลน์ของฝ่ายกัมพูชาเกี่ยวกับทุ่นระเบิดที่ตรวจพบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาขอชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสังคมดังนี้จากเหตุการณ์ที่กำลังพลไทย 5 นายประสบเหตุเหยียบทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนผลการตรวจพิสูจน์โดยเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติยืนยันว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN-2 ใหม่ทั้งหมดที่ถูกวางแบบพร้อมใช้งานโดยมีการถอดอุปกรณ์ safety แล้วก็กลบพรางอย่างแนบเนียนสภาพทุ่นมีความพร้อมใหม่ ตัวอักษร ขออภัยค่ะสภาพทุ่นมีความใหม่ ตัวอักษรคมชัดและเมื่อรื้อถอนพบว่าสปริงเข็มแทงชนวนและชิ้นส่วนภายในอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์ไม่ใช่ทุ่นเก่าตามที่ฝ่ายกัมพูชากล่าวอ้างค่ะนอกจากนี้บริเวณภูมะเขือยังตรวจพบทุ่นระเบิดอยู่ใน2ลักษณะโดยลักษณะแรกคือทุ่น PMN2 ที่ยังไม่ได้ใช้งานหางปลายังคงติดอยู่ครบถ้วนแสดงให้เห็นว่ากัมพูชามีทุ่นชนิดนี้ไว้ครอบครองเพื่อเตรียมใช้งานซึ่งถือว่าละเมิดอนุสัญญาออตตาวาโดยตรงและมีหลักฐานเชื่อมโยงว่าทุ่นเหล่านี้ถูกนำไปใช้งานจริงในหลายพื้นที่รวมถึงกรณีที่ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บส่วนอีกลักษณะหนึ่งเป็นทุ่นที่รื้อถอนขึ้นจากพื้นดินในสภาพที่ถูกวางใช้งานแล้วอยู่ในสภาพพร้อมทำงานบางลูกมีร่องรอยของเข็มแทงชนวนที่เริ่มทำงานแต่ยังไม่สมบูรณ์การรื้อถอนดำเนินการโดยทหารราบเพื่อรวบรวมไว้และต่อมาส่งให้เจ้าหน้าที่ TMAC มาดำเนินการนิรภัยและทำลายตามมาตรฐานสากลโดยทุกครั้งที่ทำการนิรภัยเจ้าหน้าที่จะต้องจุดตัวจุดระเบิดแล้วก็ booster ออกเพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันอันตรายในส่วนของความโปร่งใสประเทศไทยได้ดำเนินการตามอนุสัญญาออตตาวาอย่างเคร่งครัดในพื้นที่ช่องบกและช่องอานม้าที่เกิดเหตุซึ่งเป็นพื้นที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ เคยกวาดล้างทุ่นระเบิดแล้ว 100% แล้วก็มีรายงานต่อที่ประชุมอนุสัญญาทุกปีไม่เคยพบทุ่น PMN 2 แต่อย่างใดขณะเดียวกันประเทศไทยไม่เคยมีทุ่นชนิดนี้อยู่ในครอบครองแล้วก็ได้ทำลายทุ่นระเบิดคงคลังทั้งหมดไปแล้วตั้งแต่ปี 2546 รวมถึงครั้งสุดท้ายในปี 2562 โดยที่ไม่มี PMN 2 อยู่ในบัญชีแม้แต่ลูกเดียวในทางกลับกันเอกสารรายงานต่ออนุสัญญาออตตาวาณวันที่ 31 ธันวาคม 2024 นะคะ ระบุชัดเจนว่ากัมพูชายังคงครอบครองทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN 2 และชนิดอื่นๆ รวมกว่า 3,700 ลูก โดยอ้างว่าเก็บไว้เพื่อการฝึกตามมาตรา 3 ของอนุสัญญา แต่การลักลอบนำทุ่น PMN 2 มาวางในเขตอธิปไตยของประเทศไทยถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาอย่างร้ายแรงและสามารถเอาผิดได้ตามกฎหมายระหว่างประเทศกองทัพไทยโดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติขอเน้นย้ำว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ตรวจสอบได้จากหลักฐานทางเทคนิคและการพิสูจน์โดยตรงยืนยันชัดเจนว่าทุ่นระเบิดที่ทำให้กำลังพลไทยได้รับบาดเจ็บเป็นทุ่นระเบิดชนิดใหม่ เป็นทุ่นระเบิดใหม่ชนิด PMN 2 ที่ฝ่ายกัมพูชาลักลอบนำมาวางไว้ในพื้นที่ชายแดนไทยไม่ใช่ทุ่นเก่าตามที่มีการกล่าวอ้างเหตุการณ์นี้จึงสะท้อนให้เห็นถึงการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาและเป็นการกระทบต่ออธิปไตยของประเทศไทยอย่างไม่อาจปฏิเสธได้นะคะ